จะทดลองเตาใหม่จ้ะติ
ใช่
เตาย่าง เอามาจากไหน
เฮ็ดเอาละเนาะ
ผลิตเอง จักย่างอิหยังกะดิกกะด้อ มื้อนี้เมนูผัก ผักเป็นกะละมัง บัดนี้ผัดสูง บัดนี้ เจ้าของสูง ใส่อีหยังนะ
สามเกลอ
จะทำเตาอะไรนะ
ให้เขาหอม
ใช้เตาถ่านเหรอ
ใช่
นึกว่าแก๊สปิกนิก ผัดสามเกลอให้มันหอม
ใช่
เอาอะไร
หมู
สามชั้น สองชั้น
สองชั้น เออ อย่ามาบอกว่าสามชั้นมันบ่ฮอด
แล้วก็ใส่โคลีกับสามเกลอ
ใช่ ผัดให้หมูมันตึงๆ หอมๆ
ใส่ผัก
เมนูผัก
ผักกาดขาว หม้อนี้ผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำ ฝั่งนู้นกะหล่ำ ฝั่งนี้ผักกาดขาว จักผู้ใดอยากละ บ่เฮ็ดหยังโลด อันหนึ่งยังทันได้กินเด้ คิดเมนูใหม่มาเรื่อย ว่าอันนั้นน่ะซื้อมาไว้เป็นอันนี้แล้วยังบ่ได้เฮ็ด
หรือมันเป็นหยังดอก มันแข็งอยู่ บอกว่าสิเฮ็ดมันก็บ่เอามาได้ปลานะ
คิดใหม่เรื่อยๆ เอาทัพพีออกแล้ว เออ เอาทัพพีไป อันนี้ไว้อยู่
มันสิยอบเลยนี่
ยอบแล้วเนาะ บ่ยอบมันสิ อย่าไปคุมมัน เดี๋ยวมันฮ้อน มันก็ ผักมันสุก มันก็สลดเอง
คราวนั้นมีแต่ผัดกระทะต่างหาก ให้มันสลดแล้วก็มาใส่
ผัดนี่แหละ หลายอันหลายว่า ผู้ใส่นี่ อะเด สมาธิสั้นเห็นบ่ งวกซ้ายงวกขวา หันซ้ายหันขวา ก็อย่าพึ่ง ก็ใจเย็นๆ สรุปล่ะ ต้องได้เปลี่ยน เพราะหยัง
มันมีกลิ่น
เพราะเตาเพิ่นเฮ็ดยังบ่ได้เผา
ยังบ่ได้เอาสีออก ความจริงเราต้อง
ใส่คะน้าลงไปอันนี้ ใส่ผักคะน้าใบเขียว แล้วตามด้วย อันนี้ผักอันหยัง กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
เหลือก็เยาะ เหลือหน่อยเดียว เป็นเมนูที่ลูกร้องไห้
แต่เมนูที่ค่อยชอบ
ลูกร้องไห้ขอกินหรือร้องไห้อะไร
ลูกบอกขอเติมอีก มันทำไมอร่อยอย่างนี้ นี่ใส่ได้ไหม
ยัง แล้วก็โคเล่ให้มันยอบ
เติมน้ำ
บ่ต้องเติมหลายละมั้ง
ส่ำนี้พอบ่ หรือเอาอีกจักหน่อย พอท่วมผัก
เอาพอท่วมผักก็พอ
ส่ำนี้พอ ส่ำนี้
แล้วก็เอาอันนั้นมาใส่เลย แล้วก็สิปรุงแล้วนี่
เห็ดหอมบ่
เออ เอามาใส่เหมือนหาเทิงอัน บ่ เอาอันนั้นพู้นนะ พู้นนะ หัวไชเท้า คิดบ่ออกนี่นะ
หัวไชเท้า
หัวไชเท้าก็มาแครอทนะ แล้วก็เห็ดหอมเจ้านะ ใส่เห็ดหอมลงไป
เห็ดหอม
เต้าหู้เจ้าบอก
เต้าหู้
อ่ะ ใส่ฝาเขียว สี่ ใส่ซ้อนนี่แหละตวง เอาเต็มๆ เบิ่ง ยังสิเทอ้อมทิศบ่เดี๋ยวนี้ เซตเป็นทิศไว้หรือไง
เออแหละ
ข้าวโพดก็เหลือ
สามเนี่ย สี่ ห้า
อ่ะ ใส่ซีอิ๊วขาว
สอง
ใส่น้ำมันหอยบัดนี้
ใส่น้ำมันหอย โอเค ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วหวานใช่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่เหรอ
ใส่เกลือ บ่ต้องเอาเต็มหลายดอก
พอนะ
มันสิเค็ม แล้วก็สิใส่น้ำตาลปี๊บ
ใส่นะ
ใส่ เอากะมือเขี่ยลงดีกว่า เออ โอ้ย สิสลัดให้มันหลุด มือนี่ก็จักสิหลุดหรือบ่
หลุดตบ ช้อนครึ่ง โอ้ ครึ่งช้อน แล้วยังอีก
หมด ปรุงแล้ววันนี้เคี่ยว ไฟอ่อนๆ เอาฝาหม้อปิดแน่ เอาเหรอ ได้ที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใส่ขึ้นฉ่ายอันดับสุดท้าย รสชาติเป็นไง พอแล้วเหรอ
โอ้ แซ่บแล้ว
เหรอ ข้อยยังไม่ได้ชิมนะ ผู้เจ้าของอยากกิน ผู้เขาชิมเอง เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ หอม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 
หอมหอม
โอ้ย คนชิม อูมามิไหม
ใช่ กินกับข้าวปุ้นได้ปะ
เออ เฮ็ดไปเรื่อย กินหลายๆ ผักค่ะ มื้อนี้บ่มีข้าว
ข้าวปุ้น
รสชาติเป็นยังไง
อร่อยมาก นี่ ข้อยชอบเต้าหู้ จริงๆ น่าจะใส่เยอะๆ นะ
ผู้ใดเป็นคนซื้อมาล่ะ เจ้าของน่ะซื้อมาส่ำนี้ ซื้อมาสองเปียง บอกข้อยใส่หลายๆ เป็นไปได้จังใด
หอม วันหลังซื้อมาเยอะ
ๆ สมใจเจ้าเลยเนาะ เฮ็ดไว้กินจักอาทิตย์หนึ่งนี่
ใช่
ใช่ว่าซั่น <laughs> บ่แม่นว่าบ่กินได้
กินแหละ เช้ามาค่อยก็อุ่นกินก่อนไปทำงานแหละ ก็เฮ็ดไปแหละ ซื้อข้าวโพดมาใส่เยอะๆ ค่อยก็อุ่นกินก่อนไปทำงาน
กินยังบ่กิน กินต้มผัก
มันแซ่บ
แซ่บรีบกิน